ฉะนั้น สิ่งที่โยมกำลังทำเนี่ย ถือว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ มันเป็นหน้าที่โดยตรง แล้วก็จะเป็นปัจจัยนำมาซึ่งความสุขความเจริญ ให้กับชีวิต เป็นความสุขที่จะบังเกิดมีแก่ครอบครัว มันจะสร้างความอบอุ่นให้เกิดขึ้น ในหมู่คณะ เพราะ พวกเรานั้น มีความ ศรัทธา ตั้งมั่น และเชื่อมั่น ในพระพุทธศาสนาและก็มีความ มั่นคงอยู่ในการให้ทาน รักษาศีล แล้วก็พัฒนาจิตใจก็คือการภาวนา
วันนี้เรามาอยู่ที่วัดอะไรนะพี่ก้อย
อยู่ที่วัดมณีรัตนารามพี่เล็ก เนี่ยน่ารักมากเลยชาวบ้านที่นี่เขาทำข้าวหม้อแกงหม้อมาถวายพระ
อ่า ข้าวหม้อแกงหม้อมา นะคะ แล้วก็หิ้วกระติบข้าวเหนียวมาทุกคนเลยนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้เจอก็จะมีกระติบข้าวเหนียว
เออ เออ
แล้วก็ก่อนที่จะมีการฉันนี่ก็จะมีการเทศน์ของพระครูอนุกูลนะคะ
พระครูอนุกูลใช่
แล้วก็ให้ศีลให้พรนะคะ
อืม
แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างอากาศค่อนข้างดีค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้มันมีพายุฝนตกหนัก
ฝนตก อากาศเย็น
นะคะ เช้านี้ก็เลยอากา
วันนี้น่าจะเดินสบายนะไม่ร้อนมากอืม
ศเย็นแล้วก็ บรรยากาศดีดีดีเลยแหละดีเลยทีเดียวนะคะ
อืม
ก็เห็นศรัทธาของ ชาวบ้านภูไทยนะคะ ก็จะมีภาษาที่
ภาษาภูไทยแบบ
น่ารักน่ารัก
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นเออ
น่า เฉพาะถิ่นนะคะ แล้วก็ จะ
มาซิเลอร์เนี่ย <laughs>
มาซิเลอร์แปลว่า มาทำไมใช่ป่ะ
มาจากไหน
มาจากไหนมาซิเลอร์มาจากไหนนะคะ
เออ แต่ก็เราก็นำพาซึ่งพลังศรัทธามาให้ชาวบ้านที่นี่นะคะพี่เล็กเพราะว่าชาวบ้านที่นี่มีเจ้าวาดอยู่ที่วัดแค่รูปเดียว
ค่ะ ค่ะ
เรามีพระจำนวน หมู่มากพระสงฆ์หมู่ใหญ่เนี่ยมาโปรดญาติโยมที่นี่ก็ถือว่าเป็นมหากุศลของชาวบ้านด้วยเราสร้างศรัทธากลับมาให้ชาวบ้านอีกทีหนึ่งนะคะ
อา ค่ะ
ต่อไปเผื่อเรามีการมาเดินซ้ำเนี่ยชาวบ้านจะได้กลับมา ได้ทำบุญร่วมกันกับเราเนาะพี่เล็กเนาะ
ค่ะใช่ค่ะโอเคค่ะ
ชัด
วังเวงหวานแววพริ้วแผ่วกังสดานจับโสดจากโบสถ์วิหาร ซึ้งแก่นดวงมารสถานอารมณ์ เสียงสวดสดับ
หารบิณฑบาต
ดังเพลงร้องขับผสม
หิ้วบาตรไปหาโยม นะ
เป็นเพลงธรรมะประโลม
ถ้าไม่ ได้หิ้วบาตรไปหาในสถานอื่นก็จะไม่ได้ข้าว
ที่บ่มจิตใจ ให้พ้นทางโล
นะต้องหิ้วบาตรมาหาญาติโยมก็จะได้ข้าว
ก
นะโยมอยากได้
ปวงชนหลายหลากล้วนมากทางอบาย ฝักใฝ่อยู่ในสิ่งร้ายล้วนว่ายเวียนวนไม่พ้นวิโยค หลงตนแสดง อยู่ในเหวแห่งนรก มัวเมามัวสุมชุมโชกหัวอกระบมระทมอุรา
เอาโยมพนมมือ นะทางนี้เขาจะถวายแล้ว1 2 3สาธุ โอ้โหแล้วเทวดาจะได้ยินไหมเนี่ยเอาไหม
ฟังเพลงธรรมะ ชำระอารมณ์จิตใจ ให้มองดูโลกแจ่มใส ละได้กิเลสตัณหา เลิกได้ตลอด ถอดหัวโขนชฎา เลิกเสพกามา หาแสงสว่างทางธรรม
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
เพลงธรรมล้ำค่ายิ่งกว่าเพลงใดๆอิ่มอาบซึมซาบหรือไทยชี้ช่องทางไปให้พ้นเวรกรรม เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยยอมจิตใจจำธรรมะนี่เหนืออธรรมนี่แหละกฎกรรมให้ทำความดี
เราไปดูอาหารดีกว่านะดูอาหารที่ชาวบ้านเขาทำมาใส่นะน่ารักดีหม้อเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ
ได้พี่เล็ก เออ หม้อเล็กหม้อน้อยเออน่ารักมาก
น่ารักมากเลยค่ะพี่เล็ก
อาหารเฉพาะถิ่นก็เยอะ
อันนี้เกียงเขาเรียกอะไร
แกงเห็ดบ่
ขนุน
อ๋อต้มขนุน
เพลงธรรมล้ำค่ายิ่งกว่าเพลงใดๆอิ่มอาบซึมซาบหรือไทยชี้ช่องทางไปให้พ้นเวรกรรม เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยยอมจิตใจจำธรรมะนี่เหนืออธรรมนี่แหละกฎกรรมให้ทำความดี